It was like a nightmare and it's painful me, 'cause nobody wants to die too fast. Remember day we breathe, now it's strange for me. I can see your face, I can hear your voice. Remember day we met and it's painful me, 'cause nobody wants to die too fast. Remember day we dream and it's painful me. I can see your face, I can hear your voice.
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Trailmaker Airborne episode ที่ 5 แล้วเลยเราก็เดินทางโคตรไกลนะฮะ เดินทางมาไกลมากนะจนถึงณเวลานี้บอกได้เลยว่าเพราะแรงสนับสนุนของคุณผู้ชมทุกๆคนนะที่เข้ามาดูคลิป Trailmaker อย่างไม่ขาดสายนะบอกได้เลยว่าโคตรปลื้มปลื้มยังไงยังปลื้มอย่างนั้นอยู่นะอาจจะปลื้มกว่าเดิมด้วยนะฮะประมาณนี้โอเค ตอนนี้ก็ยังอยู่กับนายกที่เฟียวที่สุดใน Airborne แล้วนะฮะก็คืออยู่กับคุณชายมันฝรั่งทอดกรอบเช่นเคยนะก็ถ้าตอนนี้ก็คือจะเหลืออีก2ภารกิจเช่นเคยแต่ว่าภารกิจนะเวลานี้คือมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างท้าทายเป็นอย่างยิ่งนะเพราะเนื่องจากว่าต้องไปถล่มฐานอย่างเดียวมันยังไม่พอนะต้องไปรับผู้โดยสารที่เยอะขึ้นถึง24ตัวนะฮะจากรอบที่แล้วนับจากนี้ก็คือความอันตรายจะอยู่ที่ป้อมปืนเพราะว่ารอบที่แล้วก็คือเราเจอป้อมปืนไปเราก็จะเกิดอาการขนตูดลุกนะครับประมาณนั้นโอเคแล้วกี่ไปไหนล่ะ
กำลังไป
โอเคอันนี้
อาจจะใช้เวลาสักนิดนึง
ได้ในระหว่างที่อยู่หลังบ้านนะฮะก็คือเราได้ทำการสร้างสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะบอกเลยว่าเป็นการต่อยอดจากสิ่งประดิษฐ์ครั้งที่แล้วนะฮะไม่ใช่ตระกูลเครื่องบินนะฮะแต่ก็ยังอยู่ในหมวดของบอลลูนเช่นเคยแต่บอกเลยว่าน้องๆเห็นเราจะต้องกรีดลั่นแน่นอนทางฝั่งอากิเองก็มีสิ่งประดิษฐ์ของตัวเองเช่นกันนะฮะแต่เดี๋ยวขออนุญาตโชว์ของพี่ก่อนเดี๋ยวนะ ถ้าดูจากปกคลิปแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าทุกคนต้องลองกรีดแน่นอนเพราะว่ามันคือ นี่ มันคือ บอลลูน Mark 3 Kirov reporting <laughs> แต่ว่ามันเป็น Kirov ที่บอกได้เลยว่า modify ได้แบบขั้นสุด สุดจริงๆโคตรอลังการงานสร้างมาก
ไหนพี่โจบินบินโชว์ให้ดูหน่อย
บินโชว์เลยเนาะโอเคนี่จะบอกไว้ก่อนนะฮะว่าด้วยความที่ว่ารอบที่แล้วเนี่ย ผู้โดยสารเยอะขึ้นก็เลยทำที่นั่งผู้โดยสารได้แบบยาวเหยียดมากยิ่งกว่าเครื่องบินพาณิชย์อีกนะฮะแล้วก็มีใส่ในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะพวกสติกเกอร์นะฮะพวกสติกเกอร์แปะเอาไว้ด้วยนะแล้วก็ บอกได้เลยว่าส่วนประกอบหลักๆเนี่ยก็จะเป็นบอลลูนที่มีทั้งหมด11 ลูกนะฮะอุ้ยตกใจ มี
ดูดีๆก็ไม่ชินสักทีนะ
โอ้ชิต อ้ายพังหมดเฮือเรียบร้อย
ตะดา
ของจริง
ม
ของจริงมันไม่นั่นหรอกนะฮัลโหลเดี๋ยวนะใจเย็น เรียบร้อย เฮือ โดนจับ
โอเคซ่อมเลยนะ
ก็คือเราก็ ต่อยอดมาจากบอลลูน Mark 2นั่นเองนะฮะก็ด้วยระบบการเลี้ยวที่ดียิ่งขึ้นระบบการเร่งที่ดียิ่งขึ้นนะติด thruster ทั้งหมด4ตัวนะ4ตัวด้านท้ายแล้วก็อีก3ตัวที่ระบบการเลี้ยวนะฮะบอกได้เลยว่าโคตรแน่นนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือสิ่งที่ Kirov ขาดไม่ได้ก็คือ ระบบ bomb bay นั่นเองนะตัวทิ้งระเบิดที่ติดตั้งเอาไว้ทั้งหมด2ฝั่งนะฮะแถมด้วย minigun อีก2ฝั่งเหมือนกันซึ่งการที่เราแปะ minigun ไว้ข้างใต้เนี่ยเพื่อที่ว่าเวลาเรายิงเนี่ยหน้าจะได้ไม่หงายนะในทางกลับกันคือหน้ามันจะกดลงด้วยซ้ำนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่สามารถใช้แก้ขัดได้นะฮะประมาณนั้นแล้วก็จากประสบการณ์ในการทำภารกิจที่ผ่านมามันก็สอนเราได้อย่างดีโอเคใช่เดี๋ยวเราต้องไปรับภารกิจต่อก่อนนะฮะแต่ว่าในบรรดาข้อดีทั้งหมดเนี่ยมันแอบมีข้อเสียนิดนึงเพราะเนื่องจากว่าสร้างไปสร้างมา ลืมสร้างทางออกให้ตัวเองนะเพราะฉะนั้นเวลาออกทุกครั้งมันก็จะ
ไม่เจาะไปเลยล่ะ
<laughs> สุดปะล่ะเจอกัน
มาจะเจาะให้
เดี๋ยว ไม่ได้จอยอย่างนี้ฮัลโหล โอ้โหโอ้โหแหลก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 คือด้วยความที่ว่าเราเน้นฟังก์ชันการใช้งานนะฮะก็ไม่ได้เลยไม่ได้เน้นทางออกให้สำหรับตัวเองนะฮะ Heavy Rain อ๋อเนี่ยภารกิจทิ้งบอมนะฮะโอเค โอ้ยยัง
อ่ะพี่โจเอาตัวไปก่อนเลยเดี๋ยวไอ้กีตามไป
ได้แต่ด้วยความที่ว่าถ้าเราจะ take off ด้วย Kirov จากที่นี่อาจ จะใช้เวลาไปหน่อยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ take off ด้วย เครื่องบินของเราปกติก่อนจากนั้นพอไปถึงที่หมายปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะแปลงร่างกลายเป็น Kirov นะฮะ เฮนชิน
โอ้ย
นี่มาแล้วอ้าวเดี๋ยวอากิ
โอ้โอ้โอ้ <laughs> ก็นี่ก็ดอนง่ายไปนะคันนี้
ใจ เย็นใจเย็นโอเคเดี๋ยวเราจะ take off ด้วย Scout Jet ก่อนนะเพื่อไปดู survey ลาดเรานะโอเคไป คือ อันนี้อาจจะยังบินไม่ขึ้นนะเพราะว่าเราต้องมีพื้นที่ที่สำหรับ take off take off
เออ
take off
เออแพท
อ้าวเฮ้ย
แพท
เฮ้ยมันไม่ใช่
แพท
นะเฮีย
เออ จากหมดแล้ว
คือปกติเครื่องบินลำนี้เราออกแบบให้ take off จากที่สูงนะพอ take off มันทางลาดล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 ดเฮียเรียบร้อยเฮนชิน
ปิดคูลดาวน์
โอเคไป นี่เดี๋ยวเราวิ่งไปก่อนนะ โอเค ไป คือบอกไว้ก่อนว่า Kirov ลำนี้นะก็จะบินเร็วกว่าบอลลูน Mark 3อยู่พอสมควรอันนี้อากิก็วิ่งไปถึงก่อนนะฮะแต่ว่า ปัญหาก็คือเราต้องพยายามทิ้ง bomb ไอ้พวกนี้ให้ได้อากิคอยล่อพวกมันไว้โอ้ shit โอ้ shit
เป็นเออากิเป็นเอกันอยู่สนับสนุนทางพื้นอยู่
ได้ทิ้ง bomb โหกระจายมากทิ้ง bomb โดนไหม ไม่โดนอีกแล้ว นั่น โอ้โห ทุกครั้งที่โดนยิงเราก็จะสะบัดออกจากตำแหน่งนะเปิดตัวไม่สวยเท่าไหร่เดี๋ยวนะ หือ หน่อยเดี๋ยวกัน เยโร โอ้
กำลังไปช่วยสักครู่
ได้แล้วป้อมหนึ่งเฮ้ ยิง เสร็จหนึ่งเฮ้ อาจจะเปิดตัวได้ทุลักทุเลนิดนึงนะฮะแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเราพลิกสถานการณ์ได้เฮ้ย
โอ้ยไม่โดน
เราจัดการในนี้ก่อนจัดการป้อมปืน
เอ้าโดนอยู่
โดนใช่ไหมโอเค
โอเค
ด้วยความที่ว่าที่เขาเรียกว่าอะไรนะโอ้ยชิด เขาเรียกอะไรนะที่ทิ้งบอมเนี่ยมันจะอยู่ด้านหน้าของยานนะครับ มันก็จะเสี่ยงที่จะโดนนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร คือ
โอเค shield generator เหลืออีกหนึ่ง
รำคาญเลยกัน ทิ้งบอม
แอดระวังหัว่
นี เรียบร้อย นอจะได้ เฮ้ย ไหวไหม
เกียร์ อย่าช่วย barrier นะพังได้เลยนะ
ได้เลย
มันนับเป็น hitbox นะ
เดี๋ยวนะ ตีวงก่อนตีวงก่อน
เฮ้ย เดี๋ยว shield generator มีปืนด้วย
ฮะมีปืนด้วยเหรอ
ใช่แต่ว่าปืนอยู่ด้านล่างมันยิงไม่ โอเค
อ๋อโอเคมา อ๋อต้องทำลายป้อมปืนก่อนหรือเปล่าหรือไม่จำเป็น
ไม่ทำลายทางฐานเลย
ต้องผ่านเลยนะโอเค
อุ้ยอุ้ยแพท
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พอเห็นเราบินช้านี่คือแบบยิงใหญ่เลยนะเดี๋ยวกัน โอ้โห
ไม่โดนได้ไงเนี่ย
เฮือเรียบร้อย มันเหมือนมันอะไรเนี่ยมันเห็นพี่เป็นเป้าใหญ่กว่ามั้ง
ไม่ดูมาแข่งสภาพกันว่าใครเป้าใหญ่กว่า
ไปรับผู้โดยสารแล้วอาจจะเปิดตัวได้ทุลักทุเลนิดหน่อยนะไม่เป็นไรโอเคมาแล้วจ้า เหยียบลูกนก นี่รับได้หมดเลยฮัลโหลสุดยอด
ไป
เฮ้ไป แต่ข้อดีของลำนี้ก็คือว่ามันสามารถตีเลี้ยวได้แบบวงแคบได้นะก็คือสามารถตีเลี้ยวแล้วก็หันกลับหลังหันได้เลย
ก็ไม่มีทางเร็วเท่าอากิหรอก
เดี๋ยวเราจะตีวงออกตีวงด้านหลังหมู่บ้านนะฮะแล้วเราก็จะ landing นะฮะเราจะ landing อย่างสวยงามเป็นครั้งแรกฮัลโหล โอเคเรากำลัง ตีโค้งนะฮะนี่ เวลาเครื่องบินโดยสารจะลงจอดนะเราก็ต้องแบบเขาเรียกว่าไงตีโค้งเพื่อที่จะเข้าสู่รันเวย์นะแต่จริงๆรันเวย์มันอยู่หน้าหมู่บ้านเนี่ยอันนี้เราเข้าด้านข้างหมู่บ้านเอานะ โอเค ค่อยๆ มาอย่างสวยฮัลโหลโอ้โหสุดยอดมาก โอเค ผู้โดยสารทุกท่านกรุณารัดเข็มขัดนะเรากำลังจะลงจอดภายใน3 2 1สวยงามมากฮัลโหล
อื้อหือ
นี่เห็นไหมบอกแล้วอย่างเท่ นี่โอ้โหดราก้อนเจ็ตเพิ่งจะโผล่มาฮัลโหลเรียบร้อย
ไปด้วยกันไหมแพทหรือว่าจะคนละลำ
อันนี้เหรอ จะดูก่อนว่ามันไกลแค่ไหนนะ The Factory อีกแล้วครับท่าน
อยู่นู่น อยู่ข้างบน
I can see shit อ๋อ
โอ้จบละ
อุ ฮะฮะเกิดอะไรขึ้น โอเค
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรมันชอบล้ม
มัน อ๋อ อยู่บนนี้ Bolt Factory นะ ก็คืออยู่บนยอดแหลมของเกาะนี้พอดี เดี๋ยวพอ
เอาคนละลำนะ
ได้ เดี๋ยวพอทำภารกิจนี้เสร็จก็น่าจะได้ย้ายเกาะละ ค่อยๆไป แล้วก็ take off แบบเครื่องบิน เหมือนเดิมฮะ <laughs> เหมือนรุ่นที่แล้ว รุ่นที่แล้วก็ take off แบบเครื่องบินนะ บอกเลยว่าใช้คุ้มแน่นอนนะลำนี้ เพียงแต่ว่าลำนี้ว่าก็จะเน้นขนส่งนะกับทิ้ง bomb ถ้าไม่มีป้อมปืนมายุ่งนะฮะ
อากิทำได้เป็นมัลติแต่ว่ามันจะไม่ค่อยสุดสักทางเท่าไหร่
อันนี้เราก็มองว่าอะไรนะผู้โดยสารสำคัญสุดนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำที่นั่งแบบจัดเต็มนะฮะ24 ที่นั่งครบเป๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวเกาะต่อไปเนี่ยผู้โดยสารน่าจะต้องรับเยอะขึ้นแน่นอน 100%นะฮะ แต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่กำลังไปแล้ว incoming
รอปีนี้อยู่โอ้ยใบพัดพัง โอ้ยแล้วมันมาชนทำไมเนี่ย
อ้าว อ้าว คามิกาเซ่เฉย what the fuck เดี๋ยวนะบ้าบอเรียบร้อย โอเคกำลังใกล้ใกล้ถึงที่หมายแล้วตราบใดที่ยังไม่ทันขาดคำเลยฮัลโหลมันยิงมาแล้วเฮือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิ้มรสพลังแห่ง Kirov reporting นี่
เรียบร้อย
โอ้โห อย่างสวย สวยมากโหต้อง
มาช่วยแพทแล้ว
สักครู่ทิ้ง bomb เย้เอาอ่ะ เก็บสองโอ้ยนี่เรือแบบไอ้ Kirov นี่คือแบบไฟไหม้ทั้งลำแล้วเนี่ยเดี๋ยวกันสุดถึงยานจะ broken แต่ใจยังไม่ broken หรอกฮัลโหลโอเคมันยังไม่สูญเสียความเร็ว ทิ้ง bomb เออวู้เรียบร้อย นี
โอ่เค
โอเคเหลืออีก generator หนึ่งก็น่าจะได้ละ
เรียบร้อย
The shield is down โอเค ตอนนี้
เราไปอยู่โอ้ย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 มันอยู่จากไหนวะ
โอ้ โหพุ่งเลยไหวไหมไหวไหมอ๋อเนี่ยได้ละ เออ โอเค มา Padzang Airline กำลังเตรียม landing ไปรับผู้โดยสารมาถึงแล้วก็นี่อย่างนิ่งฮัลโหลมาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา โอเค เรียบร้อย ยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านเข้าสู่ Padzang Airline นะ เราจะไม่ตายเพียงลำพังโอเคเราจะพาผู้โดยสารทุกท่านกลับภูมิลำเนานะฮะ
อ๋อเจอแล้วแพทระวังข้างขวา
อ๋อฮะอู้ชิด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 เอาแล้วลูกผู้โดยสารตื่นเต้นแล้ว ถ้าผู้โดยสารท่านใดเกิดอาการอยากอาเจียนนะเรามีถุงอาเจียนไว้เตรียมไว้ทุกที่นั่งแล้วแต่ใครอยากรู้ว่าที่นั่งผู้โดยสารข้างในเป็นไงบ้างเดี๋ยวนี่ <laughs> เนี่ยล้อมหน้าล้อมหลังเลย <laughs> สุดยอดมาก นะนวัตกรรมการออกแบบนะเพื่อที่ว่าจะได้นั่ง จะได้เห็นผู้โดยสาร แบบใกล้ชิดถึงแม้ว่าอย่างที่เห็นนะก็คือความเร็วของเราจะค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับสิ่งประดิษฐ์ตัวอื่นๆที่ผ่านมานะแต่ว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยจะค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับลำอื่นๆนะเพราะเนื่องจากว่าโครงสร้างเราค่อนข้างหนาเป็นพิเศษนะจากการที่เราโดนยิงถล่มเมื่อกี้นะฮะก็ยังสามารถบินต่อได้อย่างไม่มีปัญหานะอาจจะมี
ไป
โคลงเคลงบ้างเพราะเนื่องจากว่าแรงถีบของลูกปืน <laughs> นะฮะมันก็เลยเบี่ยงหน่อยนะแต่ว่าการควบคุมค่อนข้างโอเคเสถียรดีแต่ยังสงสัยอยู่ว่าไอ้ซากโครงกระดูกเนี่ย มันมาจากไหน คือมันใหญ่เกินความเป็นไปได้ของเกาะเนี้ย
เกาะแค่นี้มันจะอยู่ได้เหรอ
มันไม่น่าจะเป็นสัตว์สิ่งมีชีวิตที่อยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกอ่ะมันอาจจะมาจากที่อื่นนะแล้วก็บินมาตายที่เนี่ยลงจอด ภายใน 3 2 1ลงจอดได้ นี่อย่างสวย
อืม
Wicked Sick บอกเลยว่าพอฐานโจรสลัดพังไปเนี่ยวิวดูดีขึ้นเยอะเลย นี่ Ancient Weapon ได้มาแล้วฮัลโหล วู้ เช็ดเคเฮ้ยอะไรอะ Rocket Launcher ไอ้ยะ
อืม
เฮ้ยแล้วก็ Big Elevator Fin อ๋ออันนี้สำหรับเครื่องบินลำใหญ่นายสมควรได้รับ Rocket Launcher บอกเลยว่ามันง่ายกว่าการทิ้งบอมตั้งเยอะโอเค
อ่ะแพทไปเราเดินทางไกลด้วยกันดีกว่า
โอเค
หมายถึงแบบนั่งนั่งของเรืออากีดู
ได้โอเคก็อย่างที่เห็นนะก็บอกได้เลยว่า Kirov ของเรานะฮะหรือบอลลูน Mark 3ของเราเนี่ยสอบผ่านนะในแง่ของเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ความเขาเรียกว่าไงความอยู่รอดนะฮะถึกมาก Take off ไฟไหม้ <laughs> โอ้โห
โอ้
shit ตายแล้ว <laughs> อยู่ตรงที่ยากด้วยฮัลโหลไม่บอกชื่อไม่บอก detail อะไรเลยเหรอแต่รอบนี้เดี๋ยวเราจะบินไปกับอากิดีกว่าเพราะว่าของอากิก็น่าจะได้รับการอัปเกรดแล้วเดี๋ยว Kirov เนี่ยไม่เป็นไรอยู่แล้วเพราะว่า Kirov เราสามารถเรียกออกมาตอนไหนก็ได้นะอ้าวยิงทิ้งเฉย <laughs> What the fuck ตอนนี้
เดี๋ยวความเร็วกำลังได้ทีแล้ว
ความเร็วกำลังได้ที่นะตอนนี้ความเร็วประมาณ140นะฮะ140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ๋ออากิแปะนี้ด้วยใช่ไหม thruster มันเลยเร็วขึ้น
ดากอนเจ็ตเลย
Dragon Jet เลยสุดยอด ก็คือของที่ได้มาเมื่อกี้นะก็คือ Dragon Jet นะฮะก็คือมันจะ ค่อนข้างมีประสิทธิภาพสูงเมื่อเทียบกับ ไอ้ thruster ตัวอื่นๆที่ผ่านมานะฮะก็คือมันจะให้กำลังที่สูงขึ้นแล้วก็ไม่มี cooldown นะก็คือยิงยาวได้ตลอดเลย เฮ้ยนี่มัน เขาเรียกว่าอะไรนะหอเทียมฟ้า <laughs> เฮ้ย เอาอ่ะ
แล้วกดลงนะ
เวิร์นระวังระวังเราจะอยู่ในระยะยิงมันก็ได้ โอเค วันนี้ มันยิงมาแล้วยิงมาแล้วระวังระวังระวังโย
ไปโดน
อุ้ยศัตรูยิงเหนือหัวเรา
โอ้โห
ระวังระวังระวัง โย เราทำการบินหลบอย่างอ๋อ นี่ไง วิรันเวย์สวยตรงนี้รันเวย์สวยมาก โอเคจอดได้ อุ้ยสุดยอด นี่คืออีกหนึ่งหมู่บ้านที่หมู่บ้านในฝันนะฮะโอเค สไลด์ สไลด์ <laughs> โอเคได้ละ สวัสดีเรา Trailmaker อ๋อดีใจที่ได้เจอทุกคนฉันชื่อโครโน
เดี๋ยวนะ เฮ้ยได้ยินเสียงอะไร
Mayor of Egg Wall กำแพงไข่เหรอเอ้ยเดี๋ยวใครบึมบัมอย่างที่นายเห็นนั่นแหละนะเรากำลังโดนถล่มอยู่ตำแหน่งที่อยู่ตรงจุดศูนย์กลางของเราเนี่ยเป็นเป้าหมายสำหรับโจรสลัดอย่างดีถ้ามันยึดที่ของเราได้เราเสียที่มั่นแน่นอนแล้วป้อมปืนอย่างเยอะเยอะกว่าด่านเมื่อกี้อีกอะ
เฮ้ย
อู้
สนามบิน
ข้างบนเหรอ
มันทิ้งระเบิดใส่เรา
ชิบไก่แล้วมันมีบอมเบย์เหมือนกันเหรอคิดว่าไหวไหมลำนี้
ไหว
มาลุยเลย
ก่อนอื่นจัดการบนหัวก่อนบินเป็นไก่กัน บินเป็นแมงหวี่อยู่เลยเนี่ย
โอเค
ข้างบนหัวแล้วเนี่ยแพท
เดี๋ยวแป๊บนึงเล็งกันเล็งกัน ตูมแตกหนึ่ง เฮ้ย ตูมแตกสองอย่างไว ตูม โอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้
What the fuck มีป้อมปืนจากที่อื่นโอ
ป้อมปืนยิง้
ยัง อ๋อนี่เห็นแล้ว นี่โอ้ยหลบ มีการหลบด้วย ชิบไก่แล้วต้องระวังละ โอ้
โอ้
สามป้อม บ้าไปแล้วฮัลโหลเดี๋ยวก่อน ทิ้ง รอชาร์จอีก ค่อยๆค่อยๆนี่ตีลังกาได้โอ้โหแต่ทำไมเรากลายเป็นเป้านิ่งเลยเดี๋ยวกันใจเย็นใจเย็น บินทิ้ง โอเค เราต้องเขาเรียกว่าเราต้องเล่นระยะประชิดแบบนี้อู้อู้อู้ เฮ้ยใบพัดหายใช่ไหมใช่เนี่ย
เออ โอ้ยเข้าหน้าเรา
เราจะมาดูในส่วนของเครื่องบินที่ทางคุณชายมันฝรั่งทอดกรอบเขา ทำไว้ให้นะโอ้โหโคตรสวยอะ เจ๋งมากเลย เชดเค
ดากอนเจ็ตเลย
Dragon Jet เลยแล้วก็อ๋อนี่ไงติดเขาติด
เฮ้ยเดี๋ยว
rocket launcher ไว้ให้ยิงยังไงวะ อ๋อ
ตัวที่
โอเค ยิงได้เป็นชุดเอ้ยไม่ใช่ยิงได้แบบทีละนัดทีละนัดโอเคเข้าใจละโอเคเดี๋ยวออกไปปฏิบัติการ take off ไป ขึ้นไปเลยลูก โอ เค
อ๋อมัน auto lock ให้ด้วยนะ
เจ๋งเดี๋ยวนะ ยิง อุ้ย
ปืนพังใช่ไหม
ชี วิตสะดวกขึ้นเยอะเลย
เมื่อกี้ป้อมปืนพังใช่ไหม
ยิงป้อมปืนพังป้อมปืนพัง
โอเคเดี๋ยวอากีเปลี่ยนเอาด้วย
โอเครอบหน้าได้ใช้แล้ว Rocket Launcher นอ เจ๋ง เฮ้ย ชีวิตสบายขึ้นเยอะบอกเลยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเจ๋งมากโห เฮ้ยยิงคล่องด้วยนะยิง เคลียร์แล้วเรียบร้อย ไปรับผู้โดยสารได้เอ็งอยู่ไหนป้อมปืนฮัลโหล ไม้ยิงซะดีๆ จิตใจละดูกันอ๋อนี่ไงนี่ไงเห็นละ ยิงอุ้ย
เอ้าทำไมเครื่อง
อ้าวเฮ้ย
บินนี้กระจอกจังวะ
ล็อกไม่ทันอันนี้อาจจะตีวงกว้างหน่อยอะแต่ว่าโดยรวมแล้วบินเสถียรมากยิง สวยบอกเลยว่าใครที่ชอบเครื่องบินรบนะถูกใจแน่นอนเพราะว่าเรามี Rocket Launcher ละในขณะที่อากิกำลังไปช่วยผู้โดยสารอยู่เราก็ไล่ถล่มป้อมปืนไปนะแล้วก็พวกบอลลูนเรามันอื่นที่อยู่ใกล้ๆนะสุดยอด ชอบมาก
ก็
ยิง โอ้โหโคตรเท่โหเพียบเลย นี่ ไม่มีอะไรมาหยุดเราได้แล้วถ้าเรามี Rocket Launcher โคตร OP บอกเลย Rocket Launcher นะแต่ว่าอย่างที่เห็นนะก็คือ Rocket Launcher มันจะยิงทีละนัดทีละนัดนะฮะก็โอเคดีแล้วเพราะถ้ายิงรัวๆได้นี่คือแบบ OP มากอะเมื่อกี้ถึงผู้โดยสารแล้วใช่ไหม
กำลังถึง 3.2ลง8มี3.2เอ้ยไม่ใช่ดิ
อ๋อ
ก็อีอากิมี3.2ตอนนี้ขาดอีก8ก็เต็ม
บอกเลยว่าพอเรามี Rocket Launcher นี่จะไม่มีใครฮะฮะฮะ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
มันยิงโดนตัวเอง
อ้าว
เดี๋ยวต้องแก้เรื่องดีไซน์นิดนึงละ
เฮ
ยากอยู่ยากอยู่
้ landing แล้วจ้า3 2 1เอื้อ
เพื่อ
โอ้โหแตก
เต็ม
แตก
ใครเห็นก็ว่าไม่รอดอ่ะ
เรียบร้อยคือถ้าไม่ใช่บอลลูนหรือเฮลิคอปเตอร์นี่แบบบอกเลยว่าลงจอดได้กากมากจอดเลย
เฮ้ย
อ๋อชิล ให้ชิลมาแต่เราจะได้ติดหรือเปล่าประเด็น
อ๋อเป็น แผ่นเหล็กแผ่นเหล็ก
อะไรอ่ะ
จะรับธุรกิจไหม
ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวเราอาจจะต้องอะไรนะพักไว้เท่านี้ก่อนบอกได้เลยว่าภารกิจช่วงนี้บอกได้เลยว่าน่าจะ
โอเค
ค่อนข้าง ท้าทายแล้วก็มันมากนะเพราะว่าเรามีสิ่งที่เรียกว่า Rocket Launcher ไปที่เรียบร้อยแล้วนะบอกได้เลยว่าจะไม่มีใครหยุดยั้งเราได้ ยกเว้นแต่ เราบินชนภูเขาอะไรอย่างงี้บอกเลยว่าการที่มีเครื่องบินของ
ส่วน
มิสเตอร์คลิปจากด่านที่แล้วนะบอกได้เลยว่าชีวิตนี้คือเริ่มสบายขึ้นเยอะเลยเพราะว่าจากเดิมที่เราต้องใช้บอมเบย์เพื่อถล่มสิ่งก่อสร้างใหญ่ๆเนี่ยมันลำบากใช่ไหมเพราะว่าเราโดนพวกป้อมปืนเนี่ยยิงถล่มเลยหลังจากนั้นก็คือคุณชายมันฝรั่งของเราเนี่ยเขาก็เลยมอบ Rocket Launcher ให้เพื่อที่ว่ามันจะสะดวกสบายขึ้นเยอะเพราะว่าอย่างที่เห็นนะเพราะว่าด่านเนี้ย ป้อมปืนมันเยอะกว่าปกติแล้วก็หนามากๆเพราะฉะนั้นด่านนี้ก็คือเราต้องเน้นความปราดเปรียวเป็นหลักนะพอเราเคลียร์พวกป้อมปืนได้แล้วเราถึงจะไปรับผู้โดยสารทีหลังได้ตอนหน้าน่าจะได้เล่นยาวๆเพราะว่า ด่านนี้มีทั้งหมด4ภารกิจด้วยกันนะฮะแล้วทุกภารกิจน่าจะท้าทายแน่นอนโอเค อ้าว นานี่ เดี๋ยวทำเฮือแตก ตายสนิทนะฮะ
<laughs> ไอ้กิ๊กก็ตายเหมือนกัน
อ๋อ ลืมปรับไปนี่ไงลืมปรับเป็นทีมเดียวกันโอเคไม่เป็นไร
เป็นทีมเดียวกันแล้วเอ้าคนละทีมเหมือนเดิมดีกว่า
ใช่ยังคนละทีมอยู่ไม่แล้วพี่จะตายได้ยังไงล่ะเมื่อกี้ <laughs> คือต้องเอาไว้รอบหน้าเดี๋ยวมาลุยกันต่อนะฮะในส่วนของ Trailmaker ใน episode ต่อไปบอกได้เลยว่ายังไงก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะที่ยังคอยติดตาม Trailmaker ในปี 2023 นี้นะอุ้ย โอ้โห เละติดใจอะสิติดใจอะสิฮัลโหลเดี๋ยวกันนะ แหมพอได้รับแค่เราเชิญได้ยิงพี่ใหญ่เลยนะถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบ Trailmaker อยากให้เราสร้างสิ่งประดิษฐ์แบบล้ำๆต่อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะฮะสำหรับวันนี้จอแปซานแล้วก็อากิโอเออากานะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ว้าว
มาได้เวลา เอาคืน <laughs> ได้เวลาเอาคืนโอ้ย เดี๋ยวกัน ทำไม แตก